ดีต้องรถสวยจ่าเจตครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับโดยคุณปาบางแสนรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างพร้อมด้วยออกแบบภายในครบวงจร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสองตองแปดพร้อมด้วยบริษัทโกสปอร์ตจำกัดผู้ให้บริการสัญญาณผ่านแพลตฟอร์มความเร็วสูงขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สามเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับเสาโทมีตีนซ้ายหน้านี่แม่นเอาพีรพัฒน์พีรพัฒน์ก็มีแข้งขวาหมัดขวาแล้วครับคอยโต้ตลอดขยับขยับเบียดเข้าไปโอ้ถีบทำลายจังหวะเอาไว้นะครับล้มกิ้งไปเหมือนกัน
อ่ะผัดกันรุกผัดกันรับนะครับยกที่แล้วนี่พีรพัฒน์เดินเปิดเกมครับยกนี้เสาโทขยับบ้างครับว่ามีลูกโอ้ว้าวเตะหลุดโดนเลยนะครับแม่คู่นี้จะชิงกันออกแบบนี้แหละครับใครเตะหลุดเตะพลาดนิดเดียวนี่มีบทลงโทษแน่นอนครับซ้ายครับของเสาโท
อ่านี่ครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นมาทางมวยรู้กันรู้กันดีครับมาคนละแข้งคนละแข้ง <laughs> อยู่ในช่วงกลางยกสามครับอ่าอ่าพีรพัฒน์ชิงเดินก่อนบ้างเดี๋ยวต้องดูครับ เขาบอกว่าคนชิงเดินก่อนนี่น่าจะได้เปรียบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูครับมาขยับขยับเข้าไป
แต่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยครับต่างฝ่ายต่างฝีมือด้วยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ออกแรงๆด้วยกันอ้าววีรพัฒน์มีหมัดนำไปก่อนแล้วก็แข้งขวา เสาโทก็มีแข้งขวานี่คอยโต้คืนมาชกในเกมตั้งรับโอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็มีศอกดักบวกนะครับนี่นะครับแข้งขวาอีกแล้วเอาพีรพัฒน์พยายามจะเร่งเกมเสาโทนี่วันนี้อาวุธนี่ดูว่าจะหลากหลายครับ
แม่เป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้คล่องทั้งคู่เลยนะครับแข้งขวาสวนหมัดเสาโทเจาะล่างครับ ออกเร็วเลยนะครับแม่คู่นี้นี่ใครดึงไม่พ้นใครป้องกันตัวไม่ดีมีสิทธิ์ครับเหมือนอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาเอกครับโอ้ใช้จังหวะนิดเดียวนะครับฟันศอกโล่เงินหล่นเลยครับยกสุดท้ายอาวุธเร็วนะครับเสาเอกเสาโท
อ่ะ โอ้โหขวาสวยครับเสาโทเสาโทโอ้โหเอาคืนเลยครับพีรพัฒน์ คนละแข้งอืม
เรียกว่าพอเกี่ยวได้นี่ก็โต้สวยๆนะครับแล้วก็ยังเปิดเกมเดินขยับเข้าไปหาขวาวืดครับเอาเสาโทขยับ มีหมัดหน้านี่คอยแย่เอาไว้นะครับทำลายจังหวะไปเรื่อยโอ้ศอกซ้ายโอ้โหพีรพัฒน์เองก็จะประมาทไม่ได้นะครับเบียดเข้าไปเสาโทนี่งัดศอกเข้ามาเลยครับดูว่าหมัดขวาแข้งขวาของพีรพัฒน์ต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับ
อ่ะบีบหัวใจครับบีบหัวใจครับคู่เอกนำรายการครับอ่าขยับช่องหาช่องครับพีรพัฒน์เสาโทแกก็เนี่ยครับไวอ้าวแข้งขวาไปสวนแหมไม่มีไม่มีของฟรีครับบนเวทีไม่มีของฟรีครับสิบวิสุดท้ายปลายยกที่สามครับ
อ่ะนี่ครับอ่ะจิ้มลำตัวแต่ว่านี่ครับมาหมัดกับแข้งหมัดกับแข้งแลกกันตอนนี้ ขยับขยับโอ้โห เอาคืนเปิดท่าปลาด้วยครับและที่สำคัญเป็นการชกยกทีมนะครับชิงถ้วยเกียรติยศของท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกศุกร์ที่สามสิบกันยายนนี้ครับที่อุตรดิตถ์นะครับเวทีมวยปอพงสว่างเพชรนาคาอ่ะติดตามครับให้กำลังใจจตุกันเยอะๆแต่ว่าตอนนี้บนเวทียกสี่เข้มข้นครับ
โอ้ยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเสาโทเองนี่ก็มีแข้งนี่คอยดักเอาไว้สวยๆ ดูว่าจะเบียดได้เร็วขนาดไหนนะครับพีรพัฒน์ถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งทันทีเตะขวาต่อยขวาต้องงัดออกมานี่เลยครับโอ้ยแข้งขวาก็ออกได้สวยๆเสาโทอาศัยความรวดเร็วนะครับ มีขยับขยับแล้วก็ออกแข้ง
แม่คู่นี้นี่ใกล้เคียงกันมากครับระบบอุ้ยมาโดนหมัดแน่น้ำกระจายไปเหมือนกันครับ โอ้คู่นี้นี่ชิงไหวชิงพริบชิงกันที่ความเร็วอะครับเผลอๆต้องลุ้นกันถึงตีนสุดท้ายครับพี่บอล
โอ้โหอันนี้ครับมา ซ้ายหน้าดักไว้สวยครับของเสาโท อ่าพีรพัฒน์ ว่านี่ครับ ประเภทรุนแรงหนักหน่วงอยู่ที่แดงครับมาอาวุธฉาบฉวยสวยงามอยู่ที่เสาโท มาเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหบวกหมัดบวกหมัดอ้าวแข้งแข้งซ้ายของเสาโทแต่ว่าพีรพัฒน์นี่ครับมาตอนนี้ชวนทะเลาะ
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆนะครับยกนี้ออกมาพีรพัฒน์นี่เดินเตะขวาต่อยขวาเสาโทนี่ปักหลักนะครับชกในเก่งตั้งรับแล้วก็มีแข้งซ้ายศอกซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้โต้คืนสวยๆเหมือนกันพีรพัฒน์นี่แข้งขวาเบียดเข้าไปเอาเสาโทมาชิงเดินบ้างแล้วนะครับมาดูกันที่วงในโอ้โหเกมการชกถือว่าเร้าใจจริงๆเลยครับชิงไหวชิงพริบกันคู่นี้
แม่ดูแล้วสองไฟไม่พอครับ พีรพัฒน์กับเสาโทครับอ่าซ้ายหน้าครับของเสาโทพีรพัฒน์ก็ซ้ายครับเตะขวาไปครับพีรพัฒน์ขยับหาช่องครับแม่คู่นี้นี่ เชื่อว่าแฟนมวยแฟนมวยก็ยังมองไม่ออกครับรักแบบไหนชอบแบบไหนครับเชียร์เชียร์ได้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาไหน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  ไม่ถนัดครับมายังออกอาวุธวงในกันไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาสู้กันต่อกลางเวที
โอ้โหดูว่าวงในนี่จังหวะ เกี่ยวแล้วก็กระตุกแทงของเสาโทนะทำได้ดีนะครับดูว่าจะเดินเร็วขึ้นมาแล้วตอนนี้พีรพัฒน์เบียดเข้าไปเสาโทนี่รัดกุมนะครับโอ้แข้งขวาคอยสกัด โอ้หมัดซ้ายเอาต้องเบียดให้เร็วแล้วครับ เสาโทยังขยับขยับนะครับแล้วก็ดูจังหวะการไล่แขนวงในนี่แหละครับโอ้โหเร้าใจจริงๆก็อยู่ที่ว่าพีรพัฒน์นี่จะเร่งได้ขนาดไหนครับ
อ่ะต้องลุ้นกันถึงยกสุดท้ายแล้วครับแบบนี้ช่วงปลายยกสี่ครับ อ่ะพีรพัฒน์ขยับเอาเสาโทซ้ายมาก่อนครับเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวานี่ครับเป็นมวยที่ออกแข้งกันเร็วเลยนะครับทั้งคู่หมดยกที่สี่ครับ
มาดูกันว่าใครจะออกอาวุธได้แม่นได้แรงกว่ากันแล้วครับเดินขยับเข้าหาด้วยไม่กลัวด้วยนะครับเสาโทพยายามจะเปิดเกม พีรพัฒน์ก็ชกมาชกในเกมตั้งรับด้วยความมั่นใจโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ
ลุ้นกันถึงดีกาแน่ครับคู่นี้พีรพัฒน์กับเสาโทภาคสองครับไฟแรกนี่พีรพัฒน์ชนะชนะไว้นะครับที่ราชดำเนินเพราะว่าวันนั้นนี่ต่อยหมัดได้นับแปดแข้งขวาไปครับ เสาโทก็ เป็นมวยที่เก็บอาวุธค่อนข้างจะเก่งนะครับ ยืนใกล้ๆหาช่องแม่ใครพลาดไม่ได้เลยครับนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปใครพลาดไม่ได้เลยนะครับ
นี่ครับ <laughs> มวยเกรดระดับค่าตัวเงินแสนระดับแชมเปี้ยน นี่ครับ มาออกอาวุธทุกลูกทุกดอกนี่มามีผลนะครับมีผล มาพีรพัฒน์มา มา <laughs> ก็ยังดูไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับอาวุธชุดเมื่อสักครู่นี้ครับพี่อาลี
เอาละครับเรียกว่าชิงจังหวะได้กันไปคนละดอกนะครับ หลังจากนั้นก็พีรพัฒน์ก็ออกไปคุมเกมมั่นใจเสาโทขยับขยับแข้งขวา เอาเกมการชกนี่ถือว่าบีบหัวใจเหลือเกินครับ
เชื่อว่านักมวยทั้งคู่นี่ก็มีความกดดันนะครับเพราะว่าใครพลาดท่านิดเดียวนี่ อาจจะส่งผลถึงแพ้ชนะเลยนะครับ เนี่ยนะครับออกมาเต้นห่างๆกันแล้วนะครับทั้งพีรพัฒน์กับเสาโทครับ นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็ช่วงที่สองเดี๋ยวออกสตาร์ทสองทุ่มครึ่งนะครับมีเพชรนาทีไฟเตอร์ muaythai เจอกับรถพ่วงพนัสท็อป muaythai เป็นคู่เอกนะครับก็สามารถติดตามได้ครับแฟนเพจ Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็ YouTube ของเพชรยินดีครับ
โอ้โหเกมการชกนี่เร้าใจจริงๆนะครับบีบหัวใจจริงๆตอนนี้ดูว่าต่างฝ่ายต่างจำมั่นใจทีมงานทั้งคู่ก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วนะครับแต่ในช่วงทั้งคู่ก็ยังขยับกันอยู่ถ้าใครหลุดใครหลวมนี่เป็นเรื่องครับ
โอ้โห นี่แหละครับ ว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ วันนี้นี่ไม่มีจุดให้ติเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ว่าดูครับ นี่ครับมาทีมงานฝ่ายน้ำเงินว่าพี่เจี๊ยบรามอินทราพี่เปิ้ลนครก็มั่นใจครับมุมแดงที่มุมก็โอ้โหมั่นใจสุดๆเช่นกันโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับว่าอีกประมาณยี่สิบวิยี่สิบวิสุดท้ายคุณดอส
เชื่อว่าโปรโมเตอร์โบ๊ทณัฐเดชของเราดูอยู่นี่ก็คงคิดแหละครับว่าภาคที่สามนี่จะเอาไปลงวันไหนดีครับ จะลงวันอังคารมวยมันสนั่นเมืองหรือว่าไป ลงกันที่ราชดำเนินครับศึกเพชรยินดีวันพฤหัสหรือจะมาวันศุกร์ครับมวยมันวันศุกร์แต่เกิดขึ้นแน่นอนครับภาคที่สามเกิดขึ้นแน่นอนครับชกกันแบบนี้ อ่ะช่วงปลายแล้วนะครับนับถอยหลังครับหนึ่ง ศูนย์ หมดยกสุดท้ายครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แม่บีบหัวใจครับเชื่อว่าบีบหัวใจครับ กรรมการด้านล่างสามท่านมีเกิดไกลเกาเกี้ยงนะครับปรวัตรแขกสินทรแล้วก็พงพัฒน์ว่องไวครับ กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับเดินรวบรวมไปให้คะแนนครับ อ่ะใบสุดท้าย ไปไหนครับ ไปไหนครับ น้ำเงินเลยครับ เสาโทออัจฉริยะนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไปครับโอ้โหนี่แหละครับ นี่คือมวยมันสนั่นเมืองครับ